อีกวันนี้ ประเทศไทยเราเป็นหนี้เยอะมาก หนี้ประเทศเยอะ สูงยันเข้าไป60กว่าเปอร์เซ็นต์ของ GDP แล้ว ซึ่งเรามีเพดานไว้อยู่ที่70เพราะนั้นถ้าจะกู้เงินมาลงทุนอีก มันจะกู้ไม่ไหว เพราะนั้นรัฐบาลจะต้องหาทางลด หนี้ ลดหนี้ลดหนี้ด้วยการเพิ่ม GDP กับด้วยการ ลดหนี้ลง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่พูดยากพูดง่ายทำยาก แต่ต้องทำ นั่นก็คือการเพิ่ม GDP GDP จะเพิ่มได้ ต่อเมื่อเราต้องเติมเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ วันนี้เม็ดเงินในระบบเศรษฐกิจเรา มีน้อย เราถึงโตน้อยกว่าทุกแห่งในโลกโดยเฉลี่ย เพราะเนื่องจากว่า เราดูดเงินออกจากระบบเยอะ ผมได้คุยกับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการคลัง และด้านกฎหมาย ผมมองว่าที่ผ่านมาเนี่ย รัฐบาลออกพันธบัตร ขายให้สถาบันการเงินเป็นส่วนใหญ่ สถาบันก็เก็บพันธบัตรไว้ แล้วถึงเวลาก็รับดอกเบี้ยไป ไม่ได้ช่วยเศรษฐกิจอะไรเลย พอดีบังเอิญว่า ประธานาธิบดีทรัมป์ ได้เข้ามาเป็นประธานาธิบดีรอบสอง เอาจริงเอาจังกับเรื่องของคริปโต โดยเฉพาะเรื่องของบิตคอยน์ก็ดี เรื่องของการสร้างเงินสกุลใหม่ผ่านระบบเรียกว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ย เพราะนั้น อเมริกา กำลังจะเพิ่ม เม็ดเงินเข้าไปในสู่ระบบเศรษฐกิจในรูปของคริปโต เพราะนั้นถ้าเราไม่ทำ เราก็ไม่ทันเขา เราทำอย่างไรที่ไม่เป็นความเสี่ยง ไม่ให้ประชาชนเกิดความเสี่ยง อันหนึ่งก็คือเรื่องของพันธบัตรที่เราต้องออกทุกปีปีละ800,000 ล้านอะไรโดยประมาณเนี่ย เอาเม็ดเงินตรงนี้มาสู่ระบบเศรษฐกิจดีไหม นั่นคือวิธีที่ผมคุยกับ บรรดานักการคลังทั้งหลาย ผมบอกว่าเราออก พันธบัตรและขายบุคคลทั่วไป เช่นว่า1,000 บาทก็ขายซื้อได้10,000 บาทก็ซื้อได้ แล้วอายุพันธบัตรสั้นๆเพื่อที่จะสามารถเอามาหมุนเวียนในตลาดได้ ออกเป็นรูปของเหรียญหรือคอย ในที่สุดเนี่ยเงินเหล่านี้ก็จะตกไปอยู่ในมือประชาชนที่พร้อมใช้ก็ได้ ไม่ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ดอกเบี้ย ใช้ก็มาหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจ มันดีกว่าเอาไปไว้ที่สถาบันแล้วไม่ได้ใช้และแช่ไว้ถึงเวลารับดอกเบี้ยเราไป นะครับอันนี้ก็จะเอามา ใช้กับ ทาง ทุกภาคทั้งประเทศ เพื่อจะให้เม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจมากขึ้น ไม่งั้น GDP เราไม่มีทางโต ทำนายทีไรก็2 กว่า2 กว่าผมฟังแล้วทุเรศ ผมว่าก็จะต้องทำให้มันขึ้นไปถึง4 ถึง 5ให้ได้ นะครับผมคิดว่าไม่น่าจะยากเกินไป
ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ